Welcome back Thetonhero Fan Club Channel สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆคลับที่น่ารักทุกคนเลย ไม่ต้องแปลกใจ ทำไมนะพี่ต้นมันเป็นแบบนี้ ทำไมเครามันหายไปไหน พี่ต้นเองมีภารกิจนะครับผมภารกิจค่อนข้างใหญ่มากๆ ทั้งในสัปดาห์นี้ และก็สัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้ก็มีภารกิจใหญ่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำคลิปหรือว่าอื่นๆอีกมากมายที่พี่ต้นต้องโกนหนวดแบบนี้แล้วก็ต้องถ่ายรูปนะครับผมและที่สำคัญในสัปดาห์ถัดไปพี่ต้นเองก็ต้องมีการเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับเพื่อจะลงภาคใต้นะครับไปงานสำคัญเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่เรานะครับผมจะเข้าสู่คลิปนี้เมื่อกี้ได้รับชมต้นคลิปกันแล้วว่าเราจะรีวิวงานนี้นี่แบทแมนนะครับผม Batman The Batman นะครับงานจาก Spin Master นะครับผมนี่ Spin Master โลโก้ Spin Master คือแบบนี้นะครับผมนี่ Spin Master นะครับคราวนี้งานนี้นะครับมีเจ้าไหนเป็นคนนำเข้ามานะครับเจ้าหลักๆเลยก็คือ Kiddo Pacific เดี๋ยวพี่ต้นจะโชว์โลโก้ให้เห็นนะครับข้างบนนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครสนใจงานแบบนี้ไปดูได้นะครับในเพจของ Kiddo Pacific หรือใน Shopee ของ Kiddo Pacific ว้าพี่ต้นบอกแล้วพี่ต้นโฆษณาให้ทุกๆเพจทุกๆเจ้าทุกๆร้านค้านะครับผมเพราะฉะนั้นเน่ใครอยากสนใจให้พี่ต้นรีวิวตัวอื่นก็รีบคอมเมนต์กันมาได้เลยพี่ต้นจะลองขออนุญาตทาง Kiddo Pacific นะครับในการสปอนเซอร์แบทแมนตัวอื่นมาให้พี่ต้นรีวิวดีกว่าเดี๋ยววันนี้เราไปแกะกันเลยนะครับ Something in the way Ooh, something in the way Ooh.
งอบอกแล้วว่ากล่องมันสวยมากกล่องนี้นะครับหลายๆคนถามพี่ต้นมานะครับว่ากล่องราคาเท่าไหร่ 2,495 ตอนนี้ลงที่ห้างเซ็นทรัลแต่ถ้าใครเข้าไปซื้อนะครับในเพจ Shopee นะครับผมในร้านค้าออนไลน์ต่างๆ หรือในเพจ Kiddo Pacific หรือที่เป็นศูนย์ Distributor Kiddo Pacific ที่อยู่พัฒนาการซอย 30 หรือแม้กระทั่งที่จะไปที่เมกะบางนานะครับผมก็จะมีส่วนลดนะพี่ต้นลองเข้าไปดูใน Shopee มาแล้วนะครับ สิ่งสำคัญของตัวนี้มันอยู่ที่เรื่องนี้ครับ Try Me Try Me แปลว่าทดลองฉัน นี่ครับ 15 Sound Effect Solenoid นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลย ตัวนี้นะครับผมให้ Action Figure มา คือ Action Figure ตัวนี้ถ้าโดยเฉลี่ยราคาอยู่ที่ 495 บาทนะครับ นี่ Action Figure Batman แบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่นะครับ Action Figure Batman แบบนี้นะครับผม แต่ที่ทุกคนอยากได้มันไม่ได้อยู่ที่ Action Figure มันอยู่ที่ตรงนี้ นี่ something in the way นี่เห็นไหมมันคือ Batmobile นะครับผม ที่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Dodge นะครับผม แล้วก็ Combine แล้วก็ Merge กลับกันนะครับผมนะดีไซน์นะถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนที่ชื่อคุณโจนส์หรืออะไรนั่นแหละเป็นคนดีไซน์มานะครับผม ซึ่งรถแบทแมนทุกคันเขาสร้างมาจริงๆนะท่านผู้ชม แล้วก็มาให้สตันเป็นคนลองขับนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลยนะครับผมว่างาน Kiddo Pacific ที่นำเข้ามาจากแบรนด์ Spin Master อันนี้จะเด็ดขนาดไหนต้องบอกเลยว่าข้อต่อมันยอดเยี่ยมมากจริงๆ ไปรับชมการแกะกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าออกมาจะ perfect ขนาดไหนไปกันครับ ว้าว เรียบร้อยโรงเรียนมัธยมไทยท่านผู้ชม โอ้ my god แบบสวยมาก เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆครับว้าวให้ดูทุกอนูนะครับผมสวยมากๆจริง ตานี่คมเข้มมากคือพี่ต้นเลือกประมาณว่าให้ face ตัวที่เป็นอยู่บนใบหน้าเนี่ย พวกงาน decoration มันสวยที่สุดนะครับผมแต่มันได้มาก็คือรถอาจจะมีรอยนะครับ แต่มันก็สวยนะ ด้วยความที่ว่ารถมันมีรอยมันก็เลยดูสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการรีวิวกันดีกว่าว่า Action Figure ของ Spin Master ตัวนี้เนี่ย มันมีทีเด็ดอะไรแล้วทำไมตอนนี้มันฮือฮาในโลกของกระแสโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับผมและที่สำคัญชาวยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ ตอนนี้ก็ทำคลิปรีวิวนะครับ ที่ต่างประเทศกันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก Action Figure กันก่อนเลยคือตัว Batman นะครับ Robert Pattinson นะครับผม เดี๋ยวพี่ต้นจะขออนุญาตนะครับในการที่จะรีวิวโรเบิร์ตแพตตินสันก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมแน่เดี๋ยวพี่ต้นจะขยับอันนี้เข้าไปให้ใกล้ๆอย่างนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้ พี่ต้นจะหมุนให้ดูก่อนนะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆ นี่ นะครับผมตัวโรเบิร์ตแพตตินสันเนี่ยมีความสูงประมาณ 4 นิ้วพอดีเป๊ะๆนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ต้นจะลองหมุนให้ดูนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ 4 นิ้วนะครับ พี่ต้นเองได้ Action Figure มาค่อนข้างดีนะครับ ตัวผ้าคลุมเนี่ยเรียบมาก เรียบกริบเลยนะครับ แสดงว่าตอนที่โรงงานประกอบของ Spin Master เองเนี่ยก็ประกอบมาค่อนข้างดีเลย แต่มี point pain สำคัญคือขาพี่ต้นจะต้องกางตลอดเวลา เพราะว่าขาขวากับขาซ้าย มันเหมือนกับตัวที่เป็นตรงเนี้ยจอยไม่เท่ากันเห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าจอยไม่เท่ากัน เดี๋ยวพี่ต้นจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่คือ front นะครับ นี่คือ B นี่คือ side left นะ side right นะครับ และนี่คือ side left แล้วก็ตัวนี้จะเป็น behind นะครับ ตัว behind มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันตามคลิปรีวิวกันเลยนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตปลดล็อกซูมกลับมานะครับนี่ตัวหน้านะครับจะเห็นได้ชัดว่า Action Figure ตัวหน้าเนี่ยมีความเป็น Action Figure ของ Robert Pattinson พอสมควรนะครับ โดยเบ้าหน้าแต่คือด้วยสีผิวพี่ต้นว่าน่าจะยังไม่ใช่เจ้าชายรัตติกาล จริงๆ ตรงนี้น่าจะต้องเป็นสีคมเข้มหรืออาจจะเป็นสีขาวหน่อยนะครับหัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวหัวกันหัวหมุนได้ 360 นะครับท่านผู้ชม แต่มีความหยองแหยงตรงที่มันโยกเองได้นะครับ มันเหมือนกับหลวมๆนะท่านผู้ชมนะ ตัวเบ้าหัวจริงๆเบ้าหัวมันน่าจะถอดได้นะครับ ต่อไปเรามาดู Action Figure ตรงท่อนแขนกันนะครับ แขนยกได้เป็นแนวตรงที่ 180 ตามปกตินะครับ แล้วก็ขึ้นสูงได้อีกนิดนึงเป็นแนวมุมป้านนะครับ แบบนี้ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนนะครับให้มายกงี้ก็สามารถยกได้เป็นแนวมุมป้านนะครับผม แต่ไม่สามารถยกเป็นแนวตรงได้นะครับ คราวนี้เรามาดูข้อต่อนะครับ จะเห็นได้ว่าข้อต่อตรงนี้เราเรียกข้อต่อตรงนี้ว่า single joint นะครับ มันจะไม่ใช่ double joint เหมือนงานของพวกที่เป็น action figure Marvels นะครับผม แต่พี่ต้นบอกเลยว่า 3.75 ของงานของ Marvel ก็ขยับได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เห็นนะครับตรงนี้พี่ต้นจะให้ซูมใกล้ๆนะครับ นี่คือก็จะเป็นปืนนะครับผมที่ติดอยู่ที่แขนของ Batman version 2012 สวยมาก ใครที่เป็นช่างทำสีเก่งๆ นี้ต้องลองไปดูในคลิปของหลายๆ คนต่างประเทศได้เลยนะครับ หมุนได้ 360 นะครับ ท่อนข้อศอกก็หมุนได้ 360 ตรงนี้เขาเรียกว่า elbow joints นะครับผม ส่วนต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับหมุนได้ 360 เช่นเดียวกันนะครับ ก็หลวมบ้างเล็กน้อยนะครับ แน่นบ้างเล็กน้อยตามภาษา Action Figure ขนาดไซส์ 4 นิ้วนะครับผม อุ้ย ขอโทษทีครับท่านผู้ชม ขาพี่ต้นไปโดนนะครับ พี่ต้นบอกแล้วว่าคลิปเราเป็น real life นะครับ ตรงนี้นะครับ body ช่วง wrist นะครับ hip นะครับตรงช่วงเอวนะครับกับ chest เนี่ยไม่มีจุดขยับ เสียดายมาก ๆ นะครับ พี่ทอดแม็กฟาเรนยังไม่เข้าประเทศไทยตอนนี้ ไม่งั้นพี่ต้นจะทำคลิปแล้ว พี่ต้นสั่งไปนะครับ ทั้งหมดครบทุกตัวเลยนะครับ รวมถึง Riddle ด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อตรงนี้นะครับ ยกได้ไม่ถึง 90 องศา นะครับ แต่ตรงนี้หมุนได้ 360 นี่แหละครับความ Amazing นะครับ จอยมันมีหมุนตรงนี้ได้ และนี่คือ pain point สำคัญนะครับท่านผู้ชม ขาด้านขวา right side นะครับ มันประกอบประกบจุดมาไม่ดีเท่ากับ left side แบบนี้ เห็นไหม left side มันประกอบประกบจุดมาให้พี่ต้นดีมากนะครับ มันก็เลยทำให้ขาซ้ายขาขวาไม่เท่ากัน แต่ตรงนี้มีจุดขยับก็คือ 1 จุดนะครับ เป็น single joint นะครับ แต่คราวนี้หมุนได้ 360 องศารอบตัวเองนะครับผม เดี๋ยวพี่ต้นจะลองยืนให้ท่านผู้ชมดูว่า เอ๊ะทำไมพี่ต้นถึงบอกว่าขามันไม่ประกบนะครับ พอเรายืนแบบนี้นะฮะท่านผู้ชม เรายืนแบบนี้ เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตจัดท่ามานิดนึง ยืนเป็นแนวตรงแบบนี้ ถ้าจะให้ figure มันยืนสวยๆตรงๆ มันต้องกางขานี้ถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวพี่ต้นซูมให้ดูแบบนี้ นี่ครับ ต้องกางขานี้ถูกไหม มันถึงจะเป็น body แบบที่แบบตรงช่วง body ตรงนี้จะเป็นแนวสมมาตรถูกไหมครับท่านผู้ชม แต่ถ้าพี่ต้นนะครับลองเปลี่ยนใหม่เป็นยืนขาชิด แบบนี้เลย Action Body พี่ต้นจะเอนมาทางซ้าย เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับ ดูขาด้านหลังพี่ต้นนะครับ เห็นไหมขาไม่เท่ากันซ้ายสั้นกว่าขาขวานะครับ น่าจะเป็นมาจากการที่หลุด QC มานะครับ ซึ่งพี่ต้นเองค่อนข้างที่จะ sensitive เรื่องนี้มาก เดี๋ยวพี่ต้นจะลองไปหา Action Figure นะครับ เดี๋ยวซื้อ Selina Kyle มารีวิวก่อน แล้วก็อาจจะไปซื้อตัวกล่องที่มันมี body ตัวอื่นแถมมาให้ แล้วก็มันมีเกาะให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยใช้ได้นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ความโชคดีพี่ต้นได้อันนี้คือเรียบมากโคตรเจ๋งพี่ต้นแบบ happy มากนะครับ หลายๆ คนที่พี่ต้นติดตามทางช่องของฝรั่งเองเนี่ยตรงนี้ไม่เรียบ แต่ตรงนี้พี่ต้นลองดูแล้วนะครับ มันรีดได้นะครับ เป็นผ้าไนลอนลินินรีดได้นะครับ เป็นคล้ายๆกับเสื้อที่แบบว่าสาวๆใส่เต้นในผับนะครับผมนะรีดได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดู figure ต่อมาเราเรียกกันว่า Action Figure ในส่วนของ Car Models นะครับ โคตรเท่ พี่ต้นบอกเลยว่าตั้งแต่พี่ต้นสะสมแบทแมนมาหรือว่าซูเปอร์ฮีโร่มานะครับ ชอบการโฆษณาแล้วก็การขายของเล่นของ Spin Master ตัวนี้ที่สุดในจักรวาลนี้แล้วนะครับนี่แบบนี้เลย ให้ดูโคตรสวยจริงๆ ดูนะครับ Behind Side แม่งเท่จริงๆท่านผู้ชมนะครับ ใครเป็นสาวกแบทแมนหรือว่าแบบเป็นคล้ายๆกับพวก Batmobiles เนี่ยต้องจับบอกเลยว่าต้องจัดนะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Hasbro นะครับทำในส่วนของ Bat Tumble นะครับ แต่พี่ต้นรู้สึกว่า Bat Tumble คันนั้นจะคันเล็กหน่อยที่ขาย Exclusive at Toy R Us Only นะครับ เนี่ยด้านหน้ามันคือ Dodge นะท่านผู้ชม มันคือเอาความผสมผสานของ Dodge นะครับ เขาบอกว่าเขาต้องการให้รถคันนี้นะครับคอนเซปต์ของ Matt Reeves ท่านผู้ชม Matt Reeves บอกว่าเขาต้องการให้รถคันนี้นะครับผมที่เป็น Batman Batmobile คันนี้มีความสะพรึง น่าสะพรึงกลัวเหมือนรถในยุคของหนังเรื่องคริสตีนนะครับผมคริสตี้หรือคริสตีนนะพี่ต้นจำไม่ผิดนะ ที่เป็นรถคันสีแดงใหญ่ๆ แล้วมีเสียงวุ้ม วูบแล้วแบบเป็นรถที่แบบเหมือนกับรถแบบกินคนนะท่านผู้ชม เข้าไปกินร่างกายของ body มนุษย์ มันแบบมัน Amazing แบบ make sure แบบเท่มากๆนะครับผมนะ นี่คือ left side นะครับผมเปิดประตูได้นะครับนี่โคตรเจ๋งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ด้านในของรถเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่โคตรแบบ fulfill มาก คือถ้าในมุมพี่ต้นเขาเรียก fulfill นะครับ คือมันเติมเต็มความสุขในรูปแบบของผู้ชายจริงๆนะครับ มีคันโยกนะท่านผู้ชม มีคันโยกนะครับ มีคันโยกชัดเจน แล้วก็มีตัวที่เป็นพวงมาลัยนะครับ แล้วก็จะมีเบาะนั่งนะครับ แล้วก็ทำลายเบาะมาชัดเจนมาก สวยมากท่านผู้ชม แล้วก็มีกระจกหน้านะครับ เป็น Polypropylene ชนิดแบบใสนะครับ โคตรเท่แล้วก็ได้โมเมนต์ที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าลูกเล่นมันเล่นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวพี่ต้นไปหยิบตัวคู่มือมากันก่อนนะครับ โอ้ my god นะครับ อันนี้คือคู่มือการเล่นของ Batmobile นะครับ ผลิตโดยบริษัท Spin Master นะครับ เขาก็มีเบอร์ให้ติดต่อ ถ้าโดยพื้นฐานนะครับ เอกสารแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเอกสารควบคุมหรือเอกสาร Control นะครับ ถ้าในอุตสาหกรรม Automotive เวลาที่เราอยู่ในรายการผลิต อันนี้เราจะเรียกว่า Work Instructor หรือเราเรียกกันง่ายๆว่า Manual Guide นะครับผมซึ่งถ้าเรากำลังจะเริ่มผลิตอุตสาหกรรมอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมี SOP หรือเรียกกัน Standard Operation นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยเขาก็จะบอกว่า 2 ขีดคืออะไร 0 คืออะไร 1 คืออะไรนะครับ แล้วก็ Action Figure สามารถที่จะ Batman เข้าไปใส่ได้นะครับ แล้วก็กดมีเสียงนะครับ กดมีไฟ และวิ่งแล้วแม่งก็มีไฟท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าฉากกันเหมือนในหนังเลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะใช้ถ่านนะครับ 3A นะครับจำนวน 3 ก้อนเลย ซึ่งเบื้องต้นเขาแถมมาให้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับกับรีวิว Batman Batmobile มากันครับ เมื่อกี้เราไปชมคู่มือกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันของจริงนิดนึงว่าตัวขีดมันว่าไงกันบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นช่องใส่ถ่านนะท่านผู้ชม มันจะมีตัวซากุไรนะครับ เราเรียกภาษาง่ายๆว่าเป็นไขควงเนาะ เราจะเห็นได้ว่าดูด้านหลังนะครับ ดูช่วงรถก่อน มันคือใครที่เป็นสายทำสีนี่คือพี่ต้นบอกเลยนะทำสีโคตรมันจริงๆนะครับนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้เขาเขียนว่าอะไร 2 ขีดก็คือไว้ใช้สำหรับกดอย่างเดียว นะครับ ถ้าเป็น0ก็คือปิดเสียงไปนะครับไม่สามารถกดหรือทำอะไรได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น1นะครับ1คือจะใช้สำหรับวิ่งอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีไฟ เดี๋ยวเรามาลองทำคลิปรีวิวกันนะครับ ว่ามันวิ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง พี่ต้นลองปรับไป1นะครับผม เดี๋ยวเราไปปิดไฟกันก่อนแล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร มันจะสวยขนาดไหนไปกันครับผมนี่ โอ้โห ดูแค่เสียงก็สะพรึงแล้วนะผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ไปปิดไฟกันครับ ถึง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  โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขอเข็นอีกทีครับ ฟู โคตรเท่มากท่านผู้ชม เท่จริง อ๋อ มันเท่อะไรขนาดนี้ โคตรเท่มากๆ โอ้โห พี่ต้นแบบ โอ้ย คือแบบพี่ต้นคือเป็นคนไม่ใช่สายสะสมรถนะเว้ยท่านผู้ชม แต่พี่ต้นว่าแม่งสวยมากนะครับ แล้วก็เจ๋งจริง เสียดายให้แม่งเปิดตรงนี้ได้พี่ต้นว่า Amazing มากนะครับ ว้าว ว้าว นี่คือเสียงแบบในหนังเลยนะ เดี๋ยวพี่ต้นจะเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเป็นกดเสียงให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อน 15 ซาวมีอะไรบ้าง นะครับผมไปซาวที่1นะครับ sound check ถึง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 บ้าไปแล้วนะครับผมมาซาวที่1ซาวที่2ซาวที่3เจ็ดซิงซิงซาวที่4 4เสียงนะท่านผู้ชม ซาวที่5อ๋อเสียงเหมือนอยู่ในคอมพิวเตอร์ซาวที่6เฮ้ยซาวเมื่อกี้เจ๋งนะซาวเมื่อกี้เหมือนตอนที่สตาร์ทรถตรงที่อันนี้เลยอะตอนที่กำลังจะหนีนี่ซาวที่6จะเป็นเสียงนี้ด้วยนะครับ โอเคต่อไปซาวที่7 7คำรามซาวที่8ซาวที่9ซาวที่10ซาวที่11ซาวที่2ซาวที่13เอ๊ะมันซ้ำป่ะเนี่ย ซาวที่14ซาวที่15 พี่ต้นว่านะซาวที่ 10 เป็นต้นไปจนถึง 15เนี่ยพี่ต้นว่าน่าจะเป็นช่วงที่ขับรถนะครับ แล้วถ้าเรากดไอเนี่ยเป็นเลข 2 ค้างไว้คือมันจะ run sound แบบยาวๆเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตมาที่ 1 นะครับผม แล้วก็จะให้ท่านผู้ชมดูแสงสีนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ตัวแบทแมนเข้าไปนะครับ แบบนี้ จะเห็นได้ว่านะครับ ถ้าเรามองเนี่ยเราจะเห็นว่าไฟเป็นสีเหลืองนะ พี่ต้นมีความรู้สึกว่าทำมาได้สวยแล้วก็รู้สึกมีความ fulfill มากนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ต้น นี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังถ้าเรากดจะเป็นไฟสีแดงแบบนี้นะครับ บางท่านเขาก็ไป modify ตรงนี้นะครับผม พี่ต้นถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวพี่ต้นจะลองขับให้ดูอีกทีนะ นี่นี่นี่เทอร์โบ เทอร์โบอ๋อนี่วางเครื่อง V8 ได้เลยเนี่ยนะครับ ดูนะครับ twin cam เนี่ยเห็นเปล่า ลูกสูบ 8 ตัวนะท่านผู้ชม สวยเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตัวนี้เป็นเนื้อพลาสติกประเภทอะไร พี่ต้นขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะ ไปที่ศูนย์เลยนะครับ โอเค ตัวเนื้อพลาสติกเองเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ เขียนว่าเป็นเนื้อผลิตที่ Spin Master International นะครับผม เป็นลักษณะของ King Ford Red นะครับ เป็นพลาสติกอ้อเมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับ ผลิตที่ Made in เวียดนาม ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยใครที่ไปเที่ยวที่เวียดนามเนี่ยน่าจะเจอของเล่นแบบนี้ แต่โดยส่วนใหญ่ พี่ต้นบอกตรงๆ แล้วท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะครับ ไปถึงเวียดนามแม่งอาจจะไม่มีขาย พี่ต้นเคยไปเที่ยวนะ บางทีคือมันเป็นลิขสิทธิ์ท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นพลาสติก อ่ะเขาไม่ได้ระบุนะครับ แต่เดี๋ยวพี่ต้นลองหาให้นะครับ ตัวนี้เขาเขียนว่า device complete with part 15 sounds นะครับ rule of operation subject following to condition เขาบอกว่าถ้าเป็น 1 ขีด device เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการเหมือนทำ interface กัน แล้วก็ให้ลักษณะมันยิงยาวนะครับ แต่ถ้าเป็น device ที่เป็น 2 ขีดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม เออเจ๋งนะ พี่ต้นว่าใช้ได้นะครับ แต่พี่ต้นลองหาก่อนว่าเป็นพลาสติกประเภทอะไรนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า0ถึง3ขวบนะครับ ไม่ควรเล่นเพราะมันมีชิ้นส่วนเล็กๆ เดี๋ยวนี้นะของเล่นบางอันเนี่ย ถ้าบริษัทไหนไม่เป็นสกรูนะครับ หรือไม่เป็นน็อตมันจะเจ๋งมาก ตัวนี้เขาบอกว่าห้ามทิ้งถังขยะทั่วไปเพราะมีเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผม เอ้พี่ต้นยังหาคำว่า hazard ไม่เจอเลยนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ของเล่นเนี่ย มันจะเป็นประเภทที่เป็น injection polypropylene นะครับ หรือไม่ก็ ABS นะครับ มาเดี๋ยวเราลองไปใช้ action figure กันครับ พี่ต้นขอลองเล่นท่าแบบ Iron Man ก่อนนะครับ สวยมาก สวยมาก ท่านผู้ชม oh my god หมุนดีครับ รออะไรให้ท่านผู้ชมเห็นความสวยของ Batman Batmobile ซะหน่อยนะครับนี่สวยมากท่านผู้ชม นี่ โอ้โห สวยจริงๆนะครับสวยมากๆเดี๋ยวเราใส่รถแล้วเดี๋ยวเราลองให้แบทแมนนะครับไปขับไล่ล่าเพนกวินกันนะครับผมมา นี่ครับวิธีการใส่นะท่านผู้ชมเราก็เปิดประตูตรงนี้นะครับจริงๆมันเปิดได้2ที่นั่งเพราะมันมี2ข้างนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพี่ต้นที่จะพี่ต้นบอกพี่ต้นจะไปเอาเซรีน่าคีนะครับเซรีน่าคายนะครับมาใส่นะครับนี่แล้วก็ตรงนี้เป็นมือจับพวงมาลัยนะครับนะหลายๆคนบอกว่ามันจะค่อนข้างจับยากนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะลองให้มันจับตัวที่เป็น คันโยกเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่คันโยกเขาเรียกว่าอะไรนะเกียร์ knob นะครับ knob หรือหัวเกียร์นะครับผมเดี๋ยวพี่ต้นต้องพับก่อนเขาบอกว่าตอนเราใส่แบทแมนเข้าไปเนี่ยแม่งยากมากท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตลองใส่ท่านผู้ชมดูแล้วเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่คือฉากที่เขากำลัง นี่ครับเริ่มเข้าไปในรถนะ เฮ้ยมัน Amazing อ่ะมันเหมือนแบบThe Matrix มากท่านผู้ชมนี่นะครับเดี๋ยวพี่ต้นลองใส่ก่อนนะเดี๋ยวเรามารับชมกันอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยเรียบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวขอซูมเข้าไปให้เห็นนะครับโห แม่งโคตรเท่จริงๆท่านผู้ชมนะครับ เฮ้ยเท่มากก็คือตั้งแต่พี่ต้นแบบสะสมแนวที่เป็นแนวรถอะพี่ต้นว่าแม่งสวยจริงๆนะครับ Spin Master คุณมาถูกทางแล้วจริงๆนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นจะซูมเข้าไปให้เห็นข้างในนะครับว่าเขาจับพวงมาลัยแบบไหนตามพี่ต้นเข้าไปดูเลยครับ นี่ แบบนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหม นี่พี่ต้นสามารถมันขับตัวที่เป็น knob ได้แล้วก็เห็นป่ะ steering นะครับมือจับพวงมาลัยอยู่นะท่านผู้ชม โอ้โห Amazing Amazing นี่เท่มากนี่นึกว่าดูHot Wheels อยู่นะ นี่คนละแบรนด์นะขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้เรารีวิว Spin Master อยู่นะครับผมนี่แล้วก็ให้ดูนะครับในเวอร์ชั่นที่อยู่ในรถแบบนี้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับอ๋อ สวยๆแบบนี้นะครับมันควรต้องซื้อดิครับใครดูคลิปนี้แล้วอยากได้ไปเลยครับ Kiddo Pacific นะครับผมโอ้โห ไปครับท่านผู้ชม โอโยโยโยโอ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 ก็มาดิก็มาดิก็มาดิโยโอโอโอไปดูครับเดี๋ยวปิดไฟแล้วเอาโรเบิร์ตแพตตินสันไว้ในรถจะเป็นยังไงกันบ้างเป็นฉากไล่ล่าท่านผู้ชมไปกันเลยพี่ต้นจะขออนุญาตกดไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่ามันวิ่งแล้วยังไงบ้างขออนุญาตนะครับนี่เดินแบบแบทแมนด้วยนะครับ นี่นะครับพร้อมนะท่านผู้ชม ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่สนใจนี่นะครับ Spin Master พร้อมนะครับไปเลยครับ สุดยอดมากเดี๋ยวให้ดูขากลับให้ดูไฟขากลับให้ดูไฟขากลับนะท่านผู้ชมให้ดูไฟขากลับ พร้อมนะครับ สตาร์ทเครื่อง ไปครับเดี๋ยวเราจะเข็นไปให้สุดนะครับ คนอาจจะไม่เห็นด้านข้างนะครับ พี่ต้นจะทำด้านข้างให้ดูแบบนี้นะครับ พร้อมนะครับ 1 2 3อีกรอบครับอีกรอบ สุดยอดมาก ไป เดี๋ยวเรามาทำการ ramp up กันครับ บอกแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมคือบอกเลยว่า cool มากๆนะครับ คือพี่ต้นต้อง ramp up อย่างนี้เลยครับ คือเอาไปก่อนเลย 9 เต็ม 10 ไม่ได้โม้นะครับผม 9 เต็ม 10 นะครับผม point สำคัญเลยคือมันมีไฟ มันมีเสียงและ articulation ก็คือจุดขยับมันพอแบบมันพอดีมากๆสำหรับการเล่น action figure ไซส์ 4 นิ้วท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะ เดี๋ยวเรามาฟัง 4 category อย่างนี้นะครับ 1 เลยคือนะครับด้าน engineering นะครับ articulation จุดขยับต่างๆ 2 คือด้านฟังก์ชัน 3 คือด้าน appearance แล้วก็ 4 คือด้านเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ในราคาเริ่มที่ด้านข้อที่ 4 ก่อนเลย ในราคา 2,495 บาทนะครับ พี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันได้ความเป็นอัตลักษณ์นะครับ ความเป็นของเล่นที่แบบมันมี motion มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทุกคนต้องชอบนะครับผม พี่ต้นคิดว่า 2,495 บาท มันน่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนแบบจับต้องแล้วก็น่าสนใจแล้วก็ชอบนะครับผมสำหรับพี่ต้นเองเนี่ยพี่ต้นถือว่าคุ้มนะในการซื้อครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไม่ซื้อกะว่าจะไปทำคลิปเฉยๆ แต่ไปไปมาๆก็ชอบนะ ส่วน articulation นะครับผมถ้าในมุมมองของฝั่งงาน Spin Master เมื่อเทียบกับสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นHasbro เอง Mattel เองก็จุดขยับมันจะแตกต่างนะ เพราะฉะนั้นเราจะเปรียบเทียบอะไรมากไม่ได้ แต่ถ้าในมุมของ 4 นิ้วพี่ต้นว่ามีความรู้สึกว่ามันเจ๋งเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายการลงสีถือว่าใครที่ลงสีตอนนี้แล้วก็กลับไปทำสีนะพี่ต้นว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ สุดท้ายเลยคือเรื่องของฟังก์ชัน ฟังก์ชันมาครบเครื่องจริงๆ ในเรื่องของ sound นะครับ ในเรื่องของอันนี้ครับ เวลาวิ่งแล้วสนุกมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอย่าลืมนะครับผมไปที่นี่ได้เลยนะครับ บริษัท Kiddo Pacific ไปที่โซนของ Spin Master ได้เลยนะครับผมนะบอกเลยว่า Kiddo Pacific นำเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองรับชมในมุมมองของฝั่งด้านพี่ต้นบ้างว่าทำไมพี่ต้นถึงเลือกซื้อของเล่นชิ้นนี้มาครับ ในมุมมองของพี่ต้นนะ ถ้าพูดถึง4 category เมื่อกี้ไปแล้วนะครับ ถ้าพี่ต้นพูดถึงความชอบโดยส่วนตัวของรถคันนี้นะ คือจริงๆพี่ต้นชอบคันใหญ่มันมีไซส์ใหญ่อีกนะครับ แต่ถ้าพูดถึงโดยความชอบโดยส่วนตัวเนี่ย พี่ต้นมีความรู้สึกว่าคันนี้นะครับ มันได้ moment นะครับ มันได้ความเป็นแบบ คือรถอะมันคันใหญ่นะ พี่ต้นมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยก็ประมาณ 8 นิ้วนะครับผมไม่ถึงน่าจะประมาณ 6-8 นิ้วความยาวนะ เพราะว่า 6 นิ้วก็คือครึ่งนี้นะครับผม แล้วก็ 2 ก็คือพี่ต้นมีความรู้สึกว่า มันให้ความเท่นะครับ พี่ต้นก็เลยแบบ เอ้ย ต้องซื้อแล้วว่ะ ถ้าไม่ซื้อแม่งเซ็งอ่ะนะครับ เนี่ย มันให้ความเท่ มีเสียงมีไฟนะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่นะครับผม แล้วยิ่งถ้าเราหมุนล้อเนี่ย มันโอ้โห มันแบบ feeling มันได้จริงๆนะครับ เพราะนั้นพี่ต้นขออนุญาตนะครับ ยกมือให้เลยนะครับ Kiddo Pacific นำเข้าของอันนี้มาคือเจ๋งมาก และที่สำคัญเลยท่านผู้ชม ใครนะครับผมที่เป็นสาวกโรเบิร์ตแพตตินสันต้องไปชมนะครับ พี่ต้นทำคลิปไปลิงก์ก่อนแล้วก็ลิงก์ก่อนๆหน้านั้นนะครับ ลองไปรับชมได้ พี่ต้นรีวิวภาพยนตร์แล้วว่ามันดีขนาดไหน นี่เป็นเรื่องแรกใน DC ที่พี่ต้นดูแล้วรู้สึกไม่หลับนะท่านผู้ชมกับ The Batman นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตร่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมกับ Batman Batmobile Robert Pattinson ครับ ไปแล้วครับ บาย